ใช่ครับ
กี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
พอซื้อหมาสองตัวสามตัวก็
อืม
ทำท่าว่าจะซื้อนะ
เขาไปดูจากไอ้ร้านซ้อมเหมือนเดิม
ดูจากร้านซ้อมมั่งดูจากแบบ
แถวบ้านเราก็ดีใช่ปะ
แถวบ้าน เราก็ดูจากดัก
อืม
พืชพันธุ์ของวัวลักษณะของวัว
เราเนี่ย
ครับ
เออแล้วแถวบ้านเรามีที่เราไปซื้อเหล่านึง เหล่าไหนที่ว่าเราเห็นแล้ว เออเหล่านี้ต้องเดี๋ยวเราคอยมาดูว่าเวลามาแข่งให้เหล่านี้มาแข่งนะเดี๋ยวไปดูหน่อยอะไรเงี้ยมีไหม
อ๋อมัน
ที่เราชอบอะ
เราชอบอะผมก็มีนะครับพี่อยู่ตะโนนลายครับ
ตโนดลายใช่ไหมโอ้วัวเหล่านี้
ครับตะโนน ครับ
ก็ดังเขาอยู่เนี่ยเราตโนดลายเนี่ยเออ
เขาดังอยู่ครับ ส่วนมากผมก็ซื้อเขามาหลายตัวนะครับ
เนาะ
ครับ
แพงไหมตัวหนึ่ง
ก็
20,000
ครับ
ตัว
ตัว
อายุมันเท่าไหร่
ประมาณ 4-5 ถึง5
โอ๊ย
เดือนครับ
ซื้อแต่ตัวเล็กเลยนะ
ถ้าคือตัวเล็กครับ
ตั้งแต่ไปอ๋อซื้อตั้งแต่ตัวเล็กตั้งแต่เขาเพิ่ง เขาเรียกลูกแอร์มาใช่ไหม
ลูกแอร์มาครับ
ซื้อลูกแอร์มาเลย
ครับบางตัวบางทีก็ซื้อใหญ่มามั่งครับ
จองไหมไอ้ลูกแอร์นี่ต้องไปจองไหมหรือ
ผมก็ไม่ได้จองนะพี่ผมก็ ไปก็ไปมาเดือนหนึ่ง2 เดือนผมก็โชว์ไปแวะไปทีนึง
ไปดู อ๋อเจอก็เอาเลย
ไปเห็นตัวเนี้ยลักษณะดีอะไรดี เราชอบอ่ะเราคิด
อ่า
ความชอบของเรานะผมก็
อ่า
จองเขาบอกพี่ตัวเนี้ยเดี๋ยวจับได้นะผมขอปันต่อนะเอาไปทำวัวลานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือผมก็ซื้อเขามาตลอดนะครับ
อืมเราตโนดลาย
ครับ ครับบ้านพี่แปงครับบ้านพี่แปงโนนลายครับ
โตโนดลาย อืม
ซื้อเขากันตลอด
แล้วเจ้านั้นเขามีวัวแม่เราเยอะไหม
เยอะครับพี่
กี่ตัว
อยู่วัวก็ประมาณ30แม่ครับแม่
เนอะ
สวยๆเลยนะครับ
อืม
แม่เราทำแบบสายเป็นสายวัวลานเลยครับ
แล้วเราจะพอรู้ไหมไอ้เราตโนดลายเนี่ยไอ้ วัวดังๆที่ออกจากคอกนี่มี
มัน
เยอะไหม
ก็มีเยอะ
ที่ดังๆบอกมีชื่ออะที่เรารู้อะ
มันเป็นวัวเขาซื้อมาเป็นวัวสาวครับเขาซื้อมาเป็นวัวสาวน้อยแล้วเพิ่งมาเป็นแม่พันธุ์เพิ่งมาเป็นแม่พันธุ์ได้ประมาณสัก2-3 ปี4 ปีครับพี่
อ๋อยังลูกก็ยังไม่โตยัง
อ่า
เป็นลูกตัวเล็กๆเองเนี่ย
ใช่ลูกตอนเล็กๆก็
แล้วญาติพี่น้องเขาพอรู้ไหม ญาติ
ญาติพี่น้องเขาก็รู้ครับเขาก็ซื้อตามสายมา
อ๋อก็ดังอยู่เหมือนกันเนี่ย
ญาติพี่น้องเขาทั้งนู้นเขาก็ซื้อตามสายของวัวดังมาแล้วก็เอาซื้อลูกหลานมาแล้วก็
อ๋อ คือพวกเนี้ยเป็นลูกหลานเขานะอืม
ครับแล้วก็มาเลี้ยงจนมาเป็นแม่แล้วพอมาเป็นลูกให้ผมมาเนี่ยผมก็ขายไปเด็กประมาณชุดหนึ่ง
อืม
ไอชุดที่ว่าผมขายไปนี่นะครับ
อืม อ๋อไอ้ตะคานเนี่ย
เพิ่งโตเพิ่งโตมา
อืม
มันเพิ่งโตมาเป็นวัวชุดแรกครับ
อืมอ๋อ <laughs> ที่แรกก็ไปแล้ว
ครับ เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเราดูผลงานนะไอ้แปดตัวนี่เนาะ
ครับ
เออเออ
แต่ก็ส่วนมากมันจะไม่ตกค้างวัวนะพี่
แล้ว
คือคนไปจองกันหมด
เออเนาะ
ครับ
ขนาดแม่แค่30ตัวยังไม่รอดเลยเนาะ
ไม่ปีหนึ่งเขาก็ไม่พอขายนะครับ
จบ เออถึงว่า
ครับ
เราตัวโหนดร้าย
ครับ
อืมก็ตอนนี้ก็มี ตอนนี้มีวัวทั้งชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่ที่ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งณปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันนี้พี่วัวชุดเหล็กนี่คือ วัวชุดเหล็กนี่ก็ประมาณ10 ตัวได้แต่ว่ายังไม่โอเคพี่เป็นวัวใหม่ๆยังกระด้องกระแดงกระด้องกระแดงอยู่อะไรเงี้ย
อื ม
เ
กำลังจะเตรียมฝึกเตรียมอะไรพวกนี้นะ
พิ่งได้ทำท่าเพราะว่าหลานเขายังไม่ได้ให้ซ้อมอะไรได้ใหญ่โตอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ครับมันเป็นโควิดก็ยังกระด้งกระแดงอยู่เรื่องเล็กนะ
ตอนนี้เขาเปิดสนามให้ซ้อมแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
เขาเปิด
อืม
ได้ซ้อมมั้งแล้วครับ
อืมแล้วตอนนี้สนามอยู่ที่ไหนตอนสนามซ้อมเราตอนเนี้ย
สนามซ้อมของผมก็เนี่ยเลยบ้านไปอยู่อีกขอกไม่ไกลครับพี่
ไกลไหม อ๋อก็ไม่ไกลก็ยกก็ดีหน่อยเนาะ
ก็ดีหน่อยครับ
เออก็ออกไปแป๊บเดียวก็ได้ซ้อมละ
ครับออกไปแป๊บเดียวมาซ้อมผมซ้อมคนเดียวครับพี่
เหรออ้าวไม่มีพวกมาซ้อมด้วยเหรออ้าวทำไมอ่ะ
ครับ นี่ครับ ผมซ้อมคนเดียวสบายใจกว่าพี่
เหรอ
เรากำหนด
เราดูวัวแต่แบบเต็มที่แล้วดูเลยเออ
ถูกต้องครับแล้ว
หาจุดบกพร่องอะไรของเขาจะได้ปรับถูกใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่สมมติเราไปซ้อมกับคนอื่นเนี่ยเราต้องไปรอเขา
อ๋อ เออถูกถูกถูก
ลองไปรอเขาแล้ว เราจะซ้อมสองเปิดสามเปิดอะไรเงี้ยพี่มันก็เป็นเกรงใจเขาก็กันอยู่
เออถูกว่าเป็นมันมาเยอะอะ
ครับ อย่างร้านของผมเองเนี่ยผมเราบังคับได้ไง
มาเยอะ เออถูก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 
เราบังคับตัวนี้ใส่ตรงนี้ตรงนี้ทำนี้เราบังคับได้ทุกอย่างครับ
อืมคือเราไม่ต้องคือไปสามเราไม่ต้องเราไปรอคิวไม่ต้องอะไรเราจะจับวัวตรงไหนอะไรอยู่ที่เราทั้งหมดเลย
ใช่อยู่ที่ผมทั้งหมดผมทำ
หรือถ้าเป็นสนามคนอื่นเขาก็ต้องเกรงใจเขาเนาะ
ครับ
เอออื
ผมคนเดียวซ้อมทิ้งก็หัวประมาณ21
ม
22ตัว หัวก็ซ้อมทิ้ง19ตัวมันจะเหลือ
อืม
standby ในราวสองสามตัว
อื
ผมจะซ้อมทิ้งผมก็ซ้อมสามเปิด
ม สามเปิด
สามเปิดผมเลิกเลยครับ
ประมาณกี่รอบสามเปิดเปิด
สามเปิดก็300รอบแหละ300กว่ารอบ
เปิดหนึ่งก็ร้อยรอบเลยเหรอ
เปิดหนึ่ง เปิดหนึ่งผมต้องให้ได้100ครับผม
โอ้โหผมว่ามันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เปิดหนึ่งต้อง 100
โอ้ ผมคิดว่า30-40รอบ
โอ้30
เล่นกันเป็นร้อยรอบเลยไอ้โอ้ยตายตายตาย
30 30 40รอบพี่มันไม่รู้เรื่องหรอกสำหรับวัว
เลอ
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับประมาณนี้นะ
ผมแต่ว่าผม
เออแต่พอฟังมาร้อยรอบโอ้โห
แต่ผม
เล่นหนักกันแล้วเนี่ยโบ้เนี่ย
แต่ผมไม่เข็นขานะครับ
เลอ
ครับผมซ้อมมาผมก็จะผูเขายาวๆหน่อยจะผูเขายาวๆหน่อยแม่เขาเหยียบแขน
อืมให้เขาวิ่งสบายสบายอ่ะ
ถูกต้องครับแล้วก็ปล่อยเขาวิ่งแบบ
อืม อ๋อเขาก็เลยมันก็เลยได้นาน
ครับ
อ๋อเออเออเออก็
ก็ให้เขา แล้วผมไม่ได้เข็นเขาครับ
เออมันเป็นมันมีหลักการตรงนี้เนาะเขาถึงได้อยู่ได้นานนะเนาะ
ครับ ครับเขาอยู่ในงานครับ
อ๋อก็ไม่ถือว่าหนักอ่ะวิ่งสบายสบายอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ไปเรื่อยของเขาอ่ะเนาะ
ไปเลยคือเขาวิ่งอะสมมติ
อ๋อ เออเออถูกถูกอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้
เขาวิ่ง 100 สมมติเขาวิ่ง100เขาจะผ่อนมาประมาณ80 ประคองตัวเองไปอย่างเงี้ยผมก็จะฝึกเขาแบบนั้น
อื ม อื
ให้เขาประคองตัวเองเข้าไป
ม อืม
ก็ถ้าเขาถึง100แล้ว ลอยลอยลอยเพราะนั่นก็
มันก็จะได้ผมว่ามันจะได้วัวซ้อมแล้วตอนนี้มันจะได้ความอึดแล้วความเร็ว
อึดครับ อึดเร็วครับ
อึดกับเร็วนี่สองอย่างนี่พร้อมกันเลยนะ
ครับมันต้องอึดก่อนครับ
เอออึดก่อนนะ
ครับ
เออเนาะ
ความเร็วเรากำหนดได้ครับ
กำหนดได้ใช่ไหมความเร็วเนี่ย
ครับ เราจะเอาเร็วมากเร็วน้อยครับ
อืมกำหนดได้เลย
กำหนดได้เลยครับ
เออเนาะ
สมมติอึดสมมติมันอึดแล้วนะครับ
ครับครับ
ครับเรากำหนดได้เลยเราต้องเอาความเร็วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อื
ครับเราทำได้ครับ
ม อืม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 ครับ
เราอยากได้ความเร็วพอวัวสมบูรณ์แล้วแข็งแรงแล้วเราอยากได้ความเร็วเร็วๆหน่อยเราก็ ไปตั้งขานสมมติวัว8ตัวไป
อืม
แล้วก็หยัดไหนใหญ่ๆหน่อย
เออ ได้ยินมาได้ยินมาอยู่ตัวเนี้ย
หยัดวัวในใหญ่ๆหน่อย
เออเคยได้ยินมาอยู่เออ
ฝ่ายเร็วๆหน่อย
เออเออ
หัวใหญ่มันจะหวีวัวเล็ก
เออนั่นแหละใช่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 เออ
มันจะปิ๊บ มันจะเพิบไปเลย ถ้าเราต้องการความเร็ว
เออเออ
ถ้าเราต้องการไม่เร็วมากเราก็แค่ๆกันหน่อย
เออก็ให้มันใกล้เฉลี่ยเฉลี่ย
เฉลี่ยตีนกันไป
เออเออ
ถ้าเราต้องการแบบหวีคืนนี้ต้องการแบบ หวีเร็วเลยหวีปุ๊บเลยเรายัด
อืมครับ ตั้งคานตัวใหญ่มาเลย
เรายัดไหนสี่ตัวใหญ่ปลายสี่ตัวเล็ก
อืม เออ
หวีกันบินนะครับ
เออเนาะ อ๋อถึงว่า
ครับเรากำหนดได้ครับ
ที่ผม เออผมไปถามที่ผมไปสัมภาษณ์ไอ้ เสี่ยโอบ้านนอก เขาก็ใช้หลักการนี้นะเขาบอก
ครับ
ไอ้ตัวนี้เก็บ แล้วเขาได้แบบผมถามว่าเขาได้วิ่งไหมชุดใหญ่ๆเนี่ย ผมเอาไว้ซ้อม
ครับ
เอาเพิ่งมารู้จริงๆว่าหลักการซ้อมเป็นวิธีนี้
ครับแล้วมันแล้วแต่คนแล้วแต่ฟาร์มแล้วแต่ฟาร์มของแล้วแต่
อ๋อ เออ
ของแต่ละคนครับมันไม่เหมือนกัน
เออแต่เออเออแต่ละค่ายแต่ละเนาะ
ครับแล้วความคิดของมัน
เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันอ่ะ
ถูกต้องครับเป็นการเป็น
อื ม
มันชั้นเชิงมันเยอะครับโบราณนะครับ
อืมเออเนาะ
ครับ ครับ
มันมีมากกว่านี้นิดเนาะ
มีมากกว่านี้ครับ
โอ้เออเนาะ
ครับมันต้องละเอียดทุกอย่างครับ
เออเนาะ
มันตรงๆไม่ได้ครับ
ก็ผมว่าเราโบ้หรือว่าเรา ตั้งแต่ฟังตั้งแต่การเลี้ยงการอะไรดูค่อนข้างเอาใจใส่เยอะมากเลย
ครับ มันต้องเป๊ะทุกอย่างครับ
เออเป๊ะมากรู้สึกว่าเป๊ะจริงๆเลยวัวที่เราเลี้ยงเนี่ย
<laughs> ครับ
เออครับ
เราก็เรื่องพอเราเลี้ยงไปแล้วครับพี่วัวที่เล่นอยู่เนี่ย ที่เราต้องเอาใจใส่มากที่สุดคือกีบเขา
เออเรื่องเก็บเนี่ยเรื่องเก็บเนี่ย
กีบเนี่ยคือเราต้องเอา
เออเป็นไงเล่าท่านผู้ชมฟังเผื่อ
เราผมต้อง
เป็นความรู้ คนที่ยังไม่ทราบ
เรื่องกีบนะพี่เราผมต้องเอาใจใส่มากที่สุดคือเขาต้องใช้กีบวิ่ง
อืม
เราต้องเช็คเขาตลอด
อืม
ผมของผมเนี่ยปีหนึ่งอ่ะลุงคนที่ทำกีบเนี่ยจะมาทำผมบ่อยที่สุด เดือนหนึ่งต้องมาเดือนต้องมาครั้งสองครั้งตลอดครับเพราะหน้าเล่นเนอะ
อืมลุงคนทำกีบคนที่ไหนเนี่ย
คนอยู่วัดชมพูพลครับ
อืมคนเดียวเนี่ยมั้งคนเดียวคนเดียว
ลุง คนเดียวเลยครับ คนเดียวเลยครับ
เออลุงชื่ออะไรชื่ออะไรลุงคนนั้น
ลุงอีทครับ
ลุงอีทใช่ไหม
ลุงอีทครับ
ยินชื่อท่านอยู่ว่าเป็นคนตัดกีบเก่งมากตัดกีบวัวนะ
ครับ ทำ กีบ ครับแล้วเกมครับ
เออ ตัดกีบครั้งหนึ่งแพงนะ บอกได้ราคาได้ไหม
มันราคาพี่มันก็
แล้วแต่ความพอใจไง
ครับ
อ๋อความพอใจ
ครับ
อื
แล้วก็มันแต่รู้แล้วแต่หน้างานต้องเข้านะครับ
ม อืม
ครับครับ แต่ผมจะเช็คตลอดกีมัน
อืม
กีเขาต้องให้ดีต้องให้เขาจิกดินได้
อืม
ต้องให้เขาจิกดินได้ครับต้องนากีบนาอะไร
ตัด เวลาตัดต้องเหลือ
ต้องเรือครับต้องดูครับ
เหลือแค่ไหนเรารู้ไหม
ส่วนตัวผมเองผมรู้ครับ
รู้
ผมสามารถ ทำเองเนี่ยทุกอย่างเลยครับสมมติลุงอีทมาปุ๊บเนี่ยลุงอีทมาปุ๊บลุงอีทเอาของวางให้ผมลุงอีทไม่ต้องทำก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋
ลุงอีทนั่งคุยกับผมเฉยๆได้
คือขอให้มีเครื่องมือให้อ่ะพูดง่าย
ครับ ผมทำผมเองได้เลย
เออโบนี่เก่งว่ะ
ผม
<laughs> เรานี่ละเอียดยอมรับว่าละเอียดคนละเอียดจริงๆเออ
ทำผมเองได้เลยครับ ทุกอย่างกีบเขาอะไรผมทำได้ผมเองหมด
เออ
ครับผมจะเน้นเรื่องกีบเรื่องเขาเนี่ย
อื
คือ ผมเน้นตลอดเดี๋ยว
ม
กีบเขานี่ต้องกีบต้องเกยไม่ได้พอกีบเกยกันที่พอ
อืม เวลาวิ่งมันจะขบกันใช่ไหม
อยาก ถูกต้องครับเขาจิกดินไม่ได้แล้วครับมันก็
ที่กินไม่ได้
ปือแป้ไปอย่างเงี้ย
อื
ครับเขาต้องวิ่งกลมครับ
ม อื
ครับ
ม
กีบเขานี่ผมจะดูแลเขาอย่างดี
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้เราตัดกีบวัวชุดนี้นานยัง
ก็ตัดไปประมาณเดือนที่แล้วครับพี่
เออ
คือพอเขาประกาศทำท่าลงมือให้ซ้อมมังอะไรมัง
ไปลุงอีทมาตัดแล้ว
ผมก็โทรลงอีกเลยมาตัดกีบมาทำเขา
อืม อืม
มาฉีดบำรุงพยาธิแล้วก็
อืม
วัคซีนกีบเปื่อยวัคซีนน้ำปี
อืมเออ
ผมจะเรียกหัวรวมที่บ้านนู้นนะเป็นบ้านแม่ผมบ้านที่ว่าสนามบัวซ้อม
อืมอืมคือว่าทั้งทีมเลยนะ
ทั้งทีมเลยผมจะเรียกหัวมารวมหมดเลยจับ ทุกคนนะต้องเอาหัวมาที่บ้านนู้นทั้งหมดก็
อืม
นัดลุงอีฟเลยวันหนึ่ง
อืมตัดกีบตัดอะไรพวกนี้นะ
ครับทำหมดทำพร้อมเลยแล้วก็ผมก็จะจดไว้ว่าวันเนี้ย
อืม
วันที่เท่านี้ ทำวัคซีนวัวแล้วพอจะครบ6
อืม
เดือนปุ๊บ ผมก็จะทำอีกทีนึง
โอ้เนาะ
เด็กวัคซีนมันอยู่ได้แค่6 เดือนนะ
โอ้เหรอ
พอ6 เดือนปุ๊บผมก็จะทำอีกทีนึง
อืมก็เป็น step อย่างเงี้ยใช่ไหม
สเต็ปนี้ตลอดไม่เคยทิ้งเลยพอโรคหมาที่โรคปากเปื่อยมันกีบเปื่อยหมาคนอื่นเป็นของเราไม่เป็น
อืม ก็คือเราทำก็คือเราป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันผมป้องกันตลอดครับ
โอ้เนาะ
งวดนี้เมื่อเดือนที่แล้วครับมันประมาณวันที่ต้นเดือนที่จดไว้นะครับ
ครับครับ
ทำหมดเลย23 ตัว
อื
23 24 ตัวนะครับ
ม อืม
ครับ พอหมดค่ายามังค่าทำมังโดนไป 8,500
เออ
ครับ
ก็เอาเรื่องกันเนาะ
เข้าหาเรื่องค่ายามังค่าทำมังก็โดนไป 8,500 ครับ
อืมวัว23ตัวเนี่ยนะ
23 ตัวบางตัวก็ทำกีบ
อืม
บางตัวก็ได้ทำนะครับแต่ว่าดูทุกตัว
อืม อ่าอยู่ทุกตัว
ก่อนเล่นก็ต้องเช็คนะครับเช็คทุกตัวครับ
อื มอืมอืม
ครับ
อืมอืมก็ประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็วัวลานที่มีก็อยู่ตรงนี้เนาะกี่ตัวแถวๆเนี้ย
ครับ อยู่บ้านผม4 ตัวแล้วก็เลยไปตรงนั้นนะอีก
อยู่คันคลองแถวนี้ก็
4 ตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
แล้วก็เลยไปอีกเท่าไหร่นะ
3 ตัวแล้วก็อยู่ติดกันอีก4
สามตัว
ตัว
สี่ตัวแล้วจะชมได้กี่ตัวตอนเนี้ยตอนนี้
ชมได้ทุกตัวเลยครับ
อ๋อนะครับ
ครับเพราะมันอยู่ในละแวก
ใช่ไหมเดียวกัน
ครับ
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวจะให้โบ้พาไปชมวัวลานที่อยู่ในทีมงานเดียวกันนะประมาณกี่ตัวทั้งหมดที่สามารถดูได้
ครับ สามารถดูได้เนี่ย3 6 ตัว 6 ตัว 10 ตัว 10 ตัว 12 ตัว 12 ตัว 14 ตัว 15 ตัวครับ
ประมาณ15ตัวนะครับเป็นวัวนอก
เป็นวัวนอกก็ประมาณ15 ตัวเป็นวัวนอกก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับพี่
ครึ่งหนึ่งนะครึ่งต่อครึ่ง
80ครับครึ่งต่อครึ่ง
วัวรองด้วยแล้วก็วัวคานด้วยพวกนี้นะ
ครับวัวนอก ครับ ครับ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม วัวที่โบ บอกเมื่อกี้นะครับครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะครับ อ่ะเริ่มเอานะครับเดี๋ยว จะให้โบพาผู้ชมไปชมคอกวัวลานของ โบนะครับที่ดูแลอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับคือคอกวัวลานของโบนะครับ นะครับ กี่ตัวโบตรงนี้ไว้กี่ตัว
ตอนนี้เหลือสี่ตัวครับ
อยู่ตรงนี้สี่ตัว
ครับสี่ตัวครับ
สี่ตัวก็เป็นชื่ออะไรบ้างที่อยู่
มีโพน้อย
โบน้อย
โพน้อยอยู่แรงนี้ครับ แล้วก็แรงนี้เป็นลูกคาดครับ
ตัวนี้ลูกคาด
แล้วแรงนี้เป็นไอ้ทึมครับ
ตัวนี้เป็นไอ้ทึ่ม
ตรงนู้นเป็นกำไลรูปล้อครับ
กำไรลูกดอก
ครับ
ก็อยู่สี่ตัวนะ
อยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัวตัวนี้ก็อยู่ตรงชายคลอง
อยู่ ปลายคลองครับพี่
เดี๋ยวผมนี่ก็คือป้ายนะครับ ที่เป็นโบ้เป็นหัวหน้าทีมนะครับ เรียกโบ้นาพันสามเนาะถ้าอยู่ในลานก็จะรู้กัน นี่นะครับคือว่าวัวลานของโบ้นะครับเดี๋ยวไปชมวัวลาน ด้านนอกที่อยู่ชายคลอง กิจวัตรของเราก็คือ อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็ตอนเช้า
ครับตื่นเช้ามา6 โมงครับพี่มือฟ้าสางก็นี่แหละครับ จุงวัวเนี่ยสามตัว
ออกมานี่นะสามตัวนะ
สามตัวสี่ตัวถ้าไอ้ตัวเนี่ยตัววัวนอกก็นู่นนะพี่ จุงขามสะพานนี่เดินเดิน เดินเลียบถนนนู่นนั่นน่ะ ไปตักป้ายเรื่องๆนะครับ มีบ่อว่ายน้ำตรงนั้นนะครับ
อ๋อบ่ออยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปชมบ่อด้วยเดี๋ยวชมไอ้วัวอยู่ตรงนี้ก่อนสี่ตัวที่บอกเมื่อกี้นะ
ครับ
ตัวสี่ตัวตัวนี้อยู่ในคอกตัวนี้ทั้งหมดเนาะ
ครับอยู่นี่ครับทั้งหมดครับ
ตัวนี้ตัวแรกนะครับชื่ออะไร
ตัวนี้ก็กำไรรูปหล่อครับ
ตัวนี้กำไรลูกดอก
ครับ ผิวพรรณจะดีหน่อย
นี่นะครับ อายุเขาประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ประมาณ7-8 ปีแล้วครับพี่
7-8 ปีเนาะ
ครับ
เราจากไหนเราไม่รู้เป็นนี่เป็นของลูกพี่นะตัวนี้นะ
ครับขอลูกพี่ครับ
ของลูกพี่นะครับ
ครับ
ลูกจุด ตัวต่อไป ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อทึมครับ
อ๋อไอ้ทึมตัวนี้
ครับ
อ๋อก็เป็นวัวนอกทั้งหมดนะหมานอก
วัวนอกนู้นนอกครับ
นี่ก็เป็นวัวลูกพี่เหมือนกันนะ
ครับโอเค
อายุน่าใกล้ๆเคียงกันหน่อยเนาะ
อายุไก่เคียงครับน่าจะไล่เลี่ยกันนะครับ ครับ
เขาก็กินหญ้าเล็มคล้ายๆเขามาเล็มเล็กเล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับกินเล็กๆน้อยๆครับการแดดให้เขาครับ รีดไขมันหน่อย ครับ
โอเครูปร่างเนี้ย
ตัวนี้ลูกขาดครับ
อันนี้ลูกคาดนะครับลูกคาด
ครับ
ลูกคาดนี่ก็วัวลูกพี่นะตัวนี้นะ
ครับ
อีกตัวชื่ออะไรตัวนั้น
ตัวนู้นชื่อโพน้อยครับ
โพน้อยนะไปดูโพน้อยโพน้อยพอจะรู้เหล่าไหม
โพน้อยไม่รู้ครับพี่
ไม่รู้อ๋อ
ครับซื้อลูกพี่เขาซื้อมาเป็นวัวเก่งเก่งมาแล้วครับ
อ๋อ อ๋อนี่เก่งมาแล้ว
ครับวัวนี่เก่งแล้วครับ
อืม
วัวนี่
พูดง่ายทั้งสี่ตัวเป็นวัวที่เก่งแล้วทั้งหมดใช่ไหม
เก่งแล้วทั้งหมดครับ
อ๋อ
ครับ
ลูกพี่ซื้อมานานเนี่ยมาอยู่กับเรานานยัง
ผมมาอยู่กับผมก็รวมๆ2 ปีแล้วครับพี่
2 ปีเนาะ
ครับ
อ๋อ
รวมๆ2 ปีแล้วครับ
ลงสนามจริงยังมาอยู่ที่นี่
มาอยู่กับผมนี่ลงสนามจริงไป3 เที่ยวครับ
อ๋อสนามจริง3 เที่ยว
ครับ
ผลงานเป็นไงบ้าง
ผลงานก็ดีทั้ง3 เที่ยวครับพี่ชนะ
อืม
ทั้งหมดนะครับ
ครับครับครับ
ครับ
นี่คือวัวชุดแรกนะครับที่อยู่ในคอกเมื่อกี้นะครับ4 ตัว
ครับ
ซึ่งเป็นของลูกพี่ของโบ้เนาะอยู่ในทีมงานนี้เนาะ
ครับ โดยทีมงาน
โบ้นาพันสามเนี่ยเนาะ
ครับ4 ตัวนี้ครับ
ตรงไหนครับ
ก็มีนู่นมีล่ามอยู่ข้างหน้านู้นอีก3 ตัวครับพี่อยู่เคียงๆกันนู่น
เอาตัวโน้นใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
รถสเล้งอะไร
ครับเดี๋ยวไปชม วัวลานชุดหนึ่งของโบ้มีกี่ตัวครับโบ้
มี ก็10 กว่าตัวแล้วครับ
ตัวเนาะ
ครับที่ว่าใช้งานได้เลยนะครับ
ครับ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 